งลำครับพี่น้องบัดนี้
แขนบ่เนาะบัดนี้กูอูดเลย
<laughs> หมอ
โอ้ย ละสังขารเอ้ยสังขารคนเด้อมันคอย ถอยลง มา มือละน้อย
สมมวนเทบัดหมอลำ
ถอยลง มา มือละน้อยจากมันเท่า แม่นแต่เฮืองจากมันเท่า แม่นแต่เฮืองโอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยล้านน้ำ
ใกล้ที่ห้องมองซอยละไปล่ะ
เอาซอยก้อนก็ได้เอา
<laughs> ซอยซอยพี่น้องมื้อนี้หมอซอยเด้มื้อนี้
เอาซอยซอย
ซอยอย่างเดียวอย่าเฝ้าขามันเด้อนกแต่แต่ว่าสัตว์ว่า
ขาบ่ได้
ขาบ่ได้เอาไว้หยังพี่
ฮะ
เอาไว้หยังนกแต่แต่จะบ่อยขา
มันขวมไปใส่ไข่มันขวมไปรวด
<laughs> เอาไว้แต่ซอยว่าสัตว์ว่า
เอาไว้แต่ซอยมันขวมไปเอาซอย
เอาเซิร์ชเซิร์ชเซิร์ชหมอลำเลยซอยอะไรนั่น
เอาซอยซะก่อน
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินขวมปลาเตย เพราะว่าบ้านไหนบ่มีกระเทยคือเซ่แต่ว่าสันว่าพี่น้องว่า
เอาอันนี้ก็ว่าซอย
อันนี้ก็ว่าซอย
เอาละนี่ละคุณแม่เอ้ยสิได้ก้าวภาคพื้นคุณประโยชน์ขันของควายจัดว่ามีคุณหลายต่อเฮาคันเหลือล้นละละคนนำเอามาใช้ไถนาถึงกะวานเอาแรงงานของควายมาปลูกเขาเอามาเลี้ยงพวกหมู่เฮาละคิดเบิ่งเด้อพวกหมู่เจ้าสิแม่นว่าบ่ลือใดขี่ของควายเฮากะขายเอาเงินหรือใส่หน้ากะงามใด
แม่นโพด
ละเอาไปหมักกับใบไม้เป็นปุ๋ยชีวภาพหาบใส่หน้าพวกหมู่เจ้าก่อเขากะเหล่าเขียวละฮอดกระดูกกระเดี่ยวเอาแลกเปลี่ยนเป็นเงินตาคูดเอ้ย
ครับผม
เอาควายมาไถนา ซอยแห้งคันเหลือล้นละคนนำเอามาใช้ไถนาทั้งกาวานเอาแรงงานของควายมาปลูกเขาเอามาเลี้ยงพวกหมู่เฮา ละคิดเบิ่งเด้อพวกหมู่เจ้าสิแม่นว่าบ่ลือใดห้วยมันไปว่าไสแล้วมันควรต่อติ <laughs> ขี่ของควายเฮากะขายเอาเงินหรือใส่หน้ากะงามใดละเอาไปหมักกับใบไม้เป็นปุ๋ยชีวภาพหาบใส่หน้าพวกหมู่เจ้าก็เข้ากะเหล่าเขียว ฮอดกระดูกกระเดี่ยวเอาแลกเปลี่ยนเป็นเงินตาเกินควายมีราคาต่อเฮาสมัยนี้ละเนื้อควายมีกะขายได้สิเป็นเงินได้ง่ายๆกินล่อเลี้ยงร่างกายของคนเฮาซื้อมือมีแห้งเขาว่าใส่ตน ละคุณของควายนี่ก็มีมากล้นผลประโยชน์นั้นมีหลายหนังของควายเฮากะขายเอาเงินเฮ็ดกระเป๋าเอามาใส่ว่าละล้วนแต่เป็นรายได้ของคนเฮา โอ้ย ละล้วนแต่เป็นรายได้ของคนเฮาเมื่อสู่ยางเป็นสินค้าต่างๆของประเทศชาติได้เอามาใส่ คู่สู่แนวได้เข้ามากะแม่นควายนี่แล้วคุณประโยชน์มหาศาลนับว่าเนิ่นพันปีได้แก่ไถให้คนใส่ว่าละส่วนรถไถบ่มีจอยสมัยตะกี้ได้น้องละ
ครับผม
ละส่วนรถไถบ่มีจอยมาไถนาสมัยก่อนมีแต่ควายล้วน ล้วนเฮาควรได้คู่รักษาตกสมัยคันนี้นะมีตั้งแต่คันควายเหล็ก
ครับผม
พอได้บรรเทาทุกพวกหมู่ควายที่เฮาเลี้ยงแต่ว่าควายมันกินหญ้าบ่หอนกินแม่นแนวอื่นบ่เปียงทุนพวกหมู่เจ้า บ่เปียงทุนพวกหมู่เจ้า โอ้ยลืมแล้วล่ะ <laughs> มันบ่ได้ล้ำแต่โดนเอาเต้ย
เอาเต้ย
มันมาบังคับให้กะล้ำเนาะ
เฮ้ โอ้ยอย่าปล่อยควายแลนลงทงได้บันอยากฟ้อน
จ้าคนพาเห็นหยังดอกคู่วุฒเนี่ย
เอา <laughs> ควายจะได้จังสิส้นบอกแค่น
เฮ้เฮ้ นี่ล่ะเพิ่นว่าสุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคนกินเหล้าแล้วกับฟ้อน เต้ยได้บ่เนี่ยเต้ยลาได้บ่เนี่ย
เอาเต้ยลาเลยพี่เอา
ขอพูดแค่นี้เถิดนาขอพูดแค่นี้เถิดนาเพราะเวลาผมก็ไล่หลังถ้าหากละว่าท่านอยากฟังถ้าหากว่าท่านอยากฟังปีหน้าปีหลังไปหาผมใหม่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่บ้านดอนบมตำบลหนองจิกเมืองสารคามผมบ่ไล่ ลาและแอวบ่ไล่เด้อเจ้าลาลองขอแต่พวกศรัทธาพี่น้องมาฟังข้าจงอยู่ดี โอ้ยแม่นละนางจังว่านางเอ้ยสาวล่ะพี่เอ้ยนวลน้องคันสาวคำนางคันว่าสู้ต่างบ้านคือฝักไก่ไว้น้ำกาคือไม้หน้านั้นบ่ขอดหญ้ายันผู้มารุ่นนั้นสิเอาก่อนเว้าสู้ละคันนี้ตามสู้ สู้แล้วลำบ่เอา ใจหนักละพี่ได้กินข้าวคันใจเบาละพี่ได้กินนุ่น ใจจางละพี่พอแต่น้ำจางจอยเราบ่เข้มพี่บ่เต็มใจโยนนำแฟงผัวบักโตนเฮ็ดดีสารเด้ออนต้นนำผัวบักแตงแฟง ที่มาลีที่หยุด เมีย